เซียนเนาะ
ครับดูหนูมันตนครับ ขึ้นได้ครับ2 บ่อแล้วนี่ ตัวเหลือบ
Bơ linhก็รอลาดิ
หาใครออน
มัน
อันนี้จูกันหน่อย วางก่อน อันนี้ไว้ข้างใน หมุน ชิดเลย ชิดอันนู้นเลย
นี่นะ บานมุยหน่อย
จับหนู1 เดือนใส่บ่อแล้ว คุณครับนี่ คุณไปกินปีใหม่
ทมสุดประมาณแค่กี่จับ
3-4 เดือนแล้วแต่มือเนาะ มันเป็นใบแค่อะไรจะนับปันพลดเจิงเหรอ มือเหม็น
เยอะ
เยอะอยู่แต่เจียมหลายที่
กินเจียมแล้วพอได้
ใช่เท่านี้เลย
ถูกไหม
จ้ะจ้ะ
แต่นี่ดูหมวยดูใจ
กบ
ถึงมือ
ไก่
มือตรงมือพี่ว่า รุมเลือดร้อน
เฮ้เฮ้เฮ้
คุณน่ารักเลยเนาะเนี่ย
น่ารัก
อ๋อแบบจุยอยู่เราผม
ผมก็ดื้อผมดีจัง
สกุลลงมาอยู่เนาะปรไม่อยู่กับเมียน
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
เลี้ยงไว้เอง
ฮะ
ต้มขาดหางฝั่งนู้นกำลังจะขาดหาง ตัวละบาท
หน้านี่โอ้
เรือไหม
ขโมย
แยกม้ามันใหญ่ใหญ่กว่ากัน
ซีเคลียร์เบี้ย
จะไม่แยกมันกินกัน
โอ้โหอันนี้เจ็ดเลยโอ้โห
เจ็ดไปมือเว้ย
มือเบี้ย
เนาะแน่เลยวะจับคุยไป
เสียนเนาะ
มือ
บอลนี่น้ำมันเลย
มีวางบ่อเดียว
ตามนี้ได้เจอเลย
ฮะ
บ่เบ
นี่เบรกเดี๋ยวค่อยแยกมาฝั่งนี้20 ตัว
เกี่ยวตัว
มันจะนาทีเบี้ย บัดจ้ะ
ฮะ
สีฝึกได้เอาเฮ้ย
ไม่เอาเฮ้ยบัจนา
ลิดออนวัด
เขาเป็นปังไงลูกปังเลยกันเลยใช่ไหม
มีแต่เกาะจึงเวียดเกาะเลิก
ก็เลิกบ้าน มันเอ็น
คางนู้เรื่องคาง
วิ่ง ตัวนี้ให้ทำเนี่ยตัวนี้ ว่าเราติมุ้ย
40ตัวไปนี้
ได้ลูกจับลูกจับลูกจับ mình bây giờ cha ra cái rồi
กินมารถตะดอมยามเตว
ปริมาเลยเนี่ย
เจียงมันเน่า
จึงบ้าง
เจียงมันเน่า
เยี่ยงđâu
เจียงอะไรตัว
เยี่ยง
ทำไม
มาตัวหนู
ออกไป
40
40แกปืนไหนจ้ะมีเป็นเจีย
อืม
ยัง
Tôi
อันนู้กระจรมาตู
อันนี้จอนปีตูนี่ ใบตูนี่
ที่ไหนที่ไหนเส้นกี้
ขึ้นเกียร์
ที่คำตัวเบ็ดที่คำมาสี
ปฐมคำ
ว่าทุ่มทม เพื่อไปใจงี้เนี่ยจอด ไอ้เกมดูแล้วปีเลยจูอย่างนี้
โอ้แล้วโอ้ยเล็กมองแต่เยอะตึงไป
อันนี้กระทบเกียร์
โอ้โหเล็กมองเอ็กตึงไปเกิน
Sang trên cái đơn mà
น้องจิ๊บพ่อเลย
โอ้คือแต่โอ้ยเนาะ
นี่
เสียเมตรฟาร์มหนูนาเนาะ
เนี่ย ที่คุณก็
จิ๊บมาคุยก่อน เองหาแจ็คมาเลย
เปรียงคุณมันอายุมั้ยปัน
ปรีนะ นี่
ยับเรียบร้อยครับ หนู1 เดือน50ตัว
เยอะกว่านั้น
บอกพ่อแม่พันธุ์นะนี่ <laughs>
โอ้คนปรามมากเลย
ครับดูหนูมันซนครับ ขึ้นได้ครับ2 บ่อแล้วนี่ ดูเลยครับ
โอ้มันเดินจึง
ขึ้นสูงมาเลยครับ
เมเด้นี่ វាមិនអីเหรอ
นี่ครับ หนู1 เดือน
វាគឺ ឡើងបាន
แยกใหม่ ครับแต่ตัวนี้สดมาเลยครับนี่ อันตรายครับ ขึ้นอยู่ถึงข้างบนเลยนี่ ขึ้นได้ครับ